สมุนไพรมะตาด มีชื่ออื่นว่า มะตาด ส้มปรุ ส้านกวาง ส้านทา ส้านป้าว ส้านปรุ ส้านใหญ่ แส้น บักสัน บักสันใหญ่ รสยา ผลรสเปรี้ยว เปลือกรสฝาด กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงย่างศรีเมืองใหม่อุบลราชธานี ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคำบง มื้อนี้ผมมีสมุนไพรมะตาดมาฝากครับผม ผลมีสารฟลาโวนอยด์และสารฟีนอลิก รับประทานสดช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงร่างกายเป็นยาเย็น ช่วยแก้ไอขับเสมหะ ผลรับประทานสดแก้ปวดท้อง แก้แผลในกระเพาะและลำไส้ครับผม เป็นยาระบายแก้ท้องผูก ผลใช้ปรุงเป็นอาหารเช่นว่าแกงส้มมะตาดเป็นต้น เมือกผลใช้สระผมช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงนุ่มสลวยครับผม เปลือกต้น รสฝาด ต้มดื่มช่วยลดไข้ แก้ไข้มีพิษร้อนทั้งปวง ช่วยแก้ลมชักลมบ้าหมูครับผม เปลือกต้น ทุบเคี้ยวอม ช่วยเฮ็ดให้เหงือกและฟันกระชับแน่นบ่โยกคลอนครับผม เปลือกต้น แก้ท้องร่วงท้องเสีย เปลือกต้น ตำพอก ฝนทา ช่วยสมานบาดแผล รักษาแผลเรื้อรังครับผม ราก ใช้ฝนทา ช่วยถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยครับผม เมล็ด ใช้ต้มดื่ม ช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด แก่น ใช้ต้มดื่มเป็นยาระบาย ใช้ปรุงเป็นยาแก้ริดสีดวงทวารครับผม สำหรับกระผมพ่อโยบ้านคำบง มื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องผม ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ สวัสดีครับผม